ในขณะที่ เรื่องคดีเนี่ยนะครับก็ว่าไปนะครับก็เข้าสู่กระบวนการจะมีผู้เสียหายมาแจ้งความเพิ่มเติมอะไรอีกเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวก็ว่ากันนะครับตำรวจก็ยืนยันว่าทำงานอย่างเต็มที่ไม่สนใจว่าจะเป็นนักการเมืองหรือจะเป็นนักอะไรทั้งนั้นว่าไปตาม พยานหลักฐานแต่อีกมุมหนึ่งคุณนันทิยาคุณผู้ชมก็คือผลสะเทือนทางการเมืองที่มีต่อพรรคประชาธิปัตย์นะครับ
ค่ะ
เพราะว่า ช่วงแรกที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์ก็พยายามจะชี้แจงให้เห็นว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวของคุณปริญนะครับไม่ได้เกี่ยวกับพรรคนะครับแต่ว่าพรรคก็จะไม่
อืม ค่ะ
ช่วยเหลือไม่
ก้าวก่ายคดี
ปกป้องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับไม่ก็ว่ากันไปผิดก็ผิดถูกก็ถูกก็ตามพยานหลักฐานแล้วแต่กระบวนการยุติธรรมแต่ว่าสังคมเนี่ย
ค่ะ
มีเสียงเรียกร้องท่าทีจากพรรคประชาธิปัตย์ว่าควรจะแสดงออกมากกว่านั้นนะครับ
จริงๆไม่ได้เฉพาะท่าทีของสังคมแต่เพียงเดียวเท่านั้นนะคะท่าทีของสมาชิก ในพรรคประชาธิปัตย์บางคน
อืม
ก็มี ท่าทีที่อยากจะให้หัวหน้าพรรคเนี่ยได้มีการออกแถลงการหรือแสดง action อะไรที่มากกว่านี้
ฮะ
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเราเห็นแต่เพียงคุณราเมศ รัตนชเวงโฆษกของพรรค
ครับ
ดร.รัชดาธนาดิเรก
ฮะ
ที่เหมือนกับเป็นเปรียบเหมือนกับเป็นหนังหน้าไฟ
ฮะ
เพราะว่าดร.รัชดาเนี่ยก็เป็นเป็นผู้หญิงในพรรคด้วยแล้วก็ขับเคลื่อนเรื่องของเอ่อการสิทธิสตรีเรื่องความเท่าเทียมเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยมาตลอดแต่ว่าเรายังไม่เห็นท่าทีของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รวมไปถึงท่าทีของกรรมการบริหารพรรคด้วยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้กระแสมันเลยกดดันไปยังพรรคประชาธิปัตย์ค่ะว่าประชาธิปัตย์จะมีท่าทีกับเรื่องนี้อย่างไรกันบ้างนะคะ
สิทธิสตรีบทบาทสตรี อืม
ไปดูทางท่านชวนหลีกภัยค่ะท่านชวนหลีกภัยในฐานะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคประชาธิปัตย์ด้วยเนี่ยนะคะท่านก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนค่ะบอกว่าเรื่องในพรรคเนี่ยก็ต้องไปถามฝ่ายบริหารของพรรคนะคะตนไม่ขอไปก้าวล่วงและคิดว่าปัญหาภายในพรรคการเมืองเป็นเรื่องที่มีได้เสมอแต่จะมีน้อยที่สุดน่าจะดีกว่านะคะแต่ว่าพรรคเนี่ยก็จะมีคนหลายคนก็คงจะหนีไม่พ้นที่จะต้องมีปัญหาอยู่บ้างไม่มากก็น้อยจึงเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารพรรคที่ต้องดูแลรับผิดชอบเพราะว่ามันกระทบกับชื่อเสียงและก็กระทบต่อความรู้สึกของผู้ที่สนับสนุนด้วยนะคะไปฟังเสียงของท่านชวนหลีกภัยค่ะ
โดยตัวส่วนตัวไม่มี ไม่ไม่ได้มีบทบาทในการเข้าไป แทรกแซงหรือว่าตัดสินใจอะไรแต่ว่าเขาให้คำแนะนำบางเรื่องว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามที่ เมื่อมา มีปัญหาเกิดขึ้นในพรรคต้องพยายามที่จะ ยึดหลักไว้นะว่าเราเป็นพรรคการเมืองที่ยึดเรื่องความซื่อสัตย์เรื่องความสุจริต ยึดเรื่องความถูกต้องเป็นหลักก็ต้องยึดหลักอันนี้ไว้ แล้วก็มีอะไรก็ต้องพยายามหาโอกาสชี้แจงแล้วหลายเรื่องนี้ผมดูว่า มีความเข้าใจผิด จากผู้จัดรายการในโทรทัศน์เนี่ยบางทีก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยตรงนักมันถ้ามีโอกาสก็อยากให้พรรคได้ชี้แจงด้วยครับผม มันไม่มีเรื่องอะไรที่ไม่กระทบนะทั้งบวกและลบนะครับเพราะว่าเวลาเกิดขึ้นเรื่องดีมันก็กระทบในทางที่ดี พอเรื่องที่ ไม่ปกติมันกระทบในทางที่ลบอันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ว่า เชื่อหลักอันหนึ่งนะว่าประชาธิปัตย์เนี่ยยึดความถูกต้องเพราะนั้น มันไม่มีอะไรที่อยู่เหนือกฎหมายอันนี้อันนี้อันนี้ขอให้มั่นใจว่า พรรคเนี่ยยึดหลักอย่างนี้มาตลอด จนกระทั่งเคยมีคำที่ตอนผมเป็นนายกรัฐมนตรีว่า เราไม่สามารถทำให้ทุกคนรวยเหมือนกันหมดได้แต่ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายอย่างเท่าเทียมกัน ความจริงเรื่องนี้เป็นสาระสำคัญมากในระบอบประชาธิปไตยนะ ในระบอบประชาธิปไตย แบบของเราเนี่ยถ้ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยประชาธิปไตยก็ไปไม่รอดนะไปก็ ติดลมลุ่มลุ่มดอนดอนเพราะนั้นความศักดิ์สิทธิ์กฎหมายนี่เป็นเรื่องสำคัญ ถูกผิดก็เป็นไปตามนั้นครับก็อยากจะเรียนว่า ท่านสุประชัย พานิชภักดิ์ กับครอบครัว คนดีแล้วถึงแม้จะเคยเป็นรองนายกก็ตามนะครับแต่แต่ไม่ใช่เป็นนักการเมืองที่มีอิทธิพล ที่จะไป กลั่นแกล้งหรือไป ทำอะไรให้บ้านเมืองเป็นปกตินะ ผมเรียนได้รู้จักท่านมาแล้วก็ผมเป็นนายกรัฐมนตรีท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรี ท่าน สุประชัยเขาไม่เคยมีปัญหาในทางที่ ผิดๆนะในทางที่จะอิทธิพลหรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่มีครับ พวกเรามั่นใจได้ว่า ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ย ของบ้านเมืองเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายโดยเคร่งครัดนะครับ อะไรถูกอะไรผิดว่าไปตามกฎหมายอย่าไปเกรงใจผู้ใดแล้วก็ในส่วนพรรคนี่ขอให้มั่นใจว่าพรรคประชาธิปัตย์เราไม่ทำอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องไปทำให้ถูกเป็นผิดผิดเป็นถูกเนี่ยจะไม่ทำ แล้วก็ไม่ไปบังอาจไปคุกคามเจ้าหน้าที่ก็จะไม่ทำอันนี้มั่นใจได้อย่างครับ